AEC นะคะจริงๆแล้วอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับเนี่ยในตลาด AEC เนี่ยยังมีการเพิ่มได้อีกนะคะจาก volume ที่เราดูเนี่ยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆซึ่งเราคิดว่าเนี่ยถ้าเรารักษาฐานตลาดเดิมนะคะแล้วก็เรามาเพิ่มในตลาดของ AEC แล้วก็อาเซียนเนี่ยเรายังมีโอกาสมากโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้ผู้นำอยู่แล้วในด้านนี้ ในส่วนของ จี ไอ ที เนี่ยเราช่วงช่วงนี้แล้วก็ ในระยะเวลาที่ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ AEC อย่างเต็มตัวเนี่ยนะคะเราก็มีการผลิตนะคะบุคลากรธุรกิจ อัญมณีใน AEC ให้กับภาคอุตสาหกรรมเชิญชวนนะคะผู้ที่สนใจแล้วก็ต้องการจะขยายตลาดนะคะธุรกิจของตัวเองเนี่ยในอาเซียนใน แม้แต่ในทางจีนหรือในตลาด อาเซียนบวกสามบวกหกนะคะก็ขอให้มาร่วมการ รับการฝึกอบรมจากเราโดยผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยที่เก่งมากที่ทำมาทางด้านการตลาดโดยเฉพาะเราก็เรียกคอร์สนี้ว่าเป็นธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับสำหรับ AEC ค่ะ